สวัสดีครับ วันนี้มาแชร์ลายวิ่งลาย E สำหรับการลงแรม sumo นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะลองมาเล่นสาย sumo โรงแรมโดยที่ไม่ใช้ E พิเศษครับ ของก็ประมาณนี้ normal มีแคสหลัก M ส่วนฝั่ง DE นี่ปรับเปลี่ยนใช้ให้มันถูกลงกว่านี้ได้นะครับ แล้วก็เป็น skill บวก8ลงดีหน้าบวก8แล้วก็เป็น E บวก8ที่เราจะใช้หลักๆ ส่วนฉายาเราใช้เป็นแฟสติกนะครับ เดี๋ยวส่วนของงบเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ พอดีที่อยากมาแชร์คือไม่ค่อยเห็นคลิปวิดีโอคนทำลงลาย E เท่าไหร่ ก็คือบางคนเขาอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วไม่อยากไปลองผิดลองถูกดูคลิปวิดีโอนี้เป็นแนวทางก็ได้นะครับ ส่วนหลักๆการลงแรมสำหรับ sumo ไม่ค่อยยากแต่ว่ามันจะแบบอาจจะมีบอสอาจจะมีพวกตัวเล็กๆเขากด AA ได้ มันก็จะเวลาอาจจะไหลหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะชิลครับ มันจะไม่ค่อยได้คิดอะไรมาก แค่เดินลงไปแล้วก็ลงดีลงดี มาวิ่งเดินแบบแปลกๆไปก็ได้ มันจะสามารถกด A ย้ำๆนี่ได้นะ ที่ผมพูดถึงนี่ เวลามันจะไหลๆหน่อย แต่ว่าลงชิลมากครับ ส่วนสเตนนี้จะใช้เป็น E 2 ที อันนี้แล้วแต่บุคคล ปกติผมก็ E ทีเดียวแล้วก็เดินลงมาลงดีครับ จะได้ไม่เปลืองมานา แต่ถ้าอยากชิลก็กด E ข้างล่างแล้วก็ E ข้างบน ส่วนถ้าเราตำแหน่งเราอยู่บนแล้วก็ E ข้างบนแล้วก็เดินลงมา E ข้างล่าง sumo มันจะชิลครับสำหรับคนที่ยังไม่เซียนลายเดินเท่าไหร่ถ้าผมสมมติว่าผมเดินอย่างเงี้ยแล้วผมอุ้ยผ่านเอามาว่าเดินเดินมั่วๆสาย sumo โรงแรมนี่หรือว่าลงอะไรก็แล้วแต่ครับฝั่งมอนฝั่งศัตรูมันจะแบบเคาน์เตอร์เรายาก เวลาที่จบก็เฉลี่ยประมาณนี้ครับ ประมาณ1นาที หรืออาจจะไวกว่านั้นหน่อยเผื่อแบบตาที่เราไม่พลาดเวลาไม่ไหลบ้าง ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นพวกสายฮับกิโลนะครับ อีกสายหนึ่งที่สำหรับคนที่แบบ ไม่อยากมาเล่น sumo เปลือง job เปลืองค่า job เปลืองค่า หนังสือเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวทำอีกเป็นฮับกิโลให้ดู จะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งขี้เกียจซื้อเปลี่ยนเหมือนกันแพง อันนี้เหตุผลที่ผม ต้องใช้ E 2ครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะโดนพวกมอนเล็กๆด้วยนะ ผมจะโชว์ให้ดู ถ้า E ทีเดียวนะ อันนี้เดินขึ้นบนไป จะโดนพวกมอนตัวเล็กๆบ้างนะ สมมติว่าเราอยู่ตำแหน่งนี้ เราเดินขึ้น ตรงนี้นะ มันจะแบบ E ได้ ก็กด E ลงมา เดินขึ้นบนนิดหน่อย แล้วก็กด E แค่นั้นนะจบ กด E 2ที ได้ S ทุกรอบครับ ถ้าเราไม่พลาดจริงๆนะ โอเค ไปดูตำแหน่งต่อไปนะครับ อีก3ตำแหน่งนะที่เหลือ